เอาละฮะ หลังจากที่เราดูเขาบวกกันไปนะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมนะ ผมเข้าเกมช้ามานิดนึงนะ ฮัลโหล สวัสดีคุณตั้นโหล เป็นไงบ้าง เป็นไง ไหวไหมฮีโร่ตัวนี้ นะ จังหวะที่เขาบวกก็ไปถามเขาไม่ได้ เขาเงียบไง โอ้ไม่มืออาชีพเลยอ่ะ นะ แล้วไงไป กดเลือดเติมยานั่นไง เขาวิ่งมาใบ skill นะ เป็นการ cancel เป็นการ cancel การเติมเลือดไปนะครับ เขาก็ยังวิ่งทำตัวหน้าเด้านะ วันนี้ก็ลืมบอกนะ เขาจะไม่เล่นตัวนี้ฮะ Doctor Repulsor นะครับผมก็เป็นฮีโร่ที่ ค่อนข้างที่จะ rate โหดมากๆนะ แต่ว่าหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้เล่นนะ อาจจะไม่ได้รับการแบบ การเล่นแบบเยอะสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้รับความนิยมอะไรประมาณนั้นนะฮะ แหมคุณต้านมาจับเองเลยตัววันนี้นะ นี่แล้วมาลัด creep ทิ้งลัด creep ไม่ให้มันได้เลือดเลยบัตรบัตรไม่คิดจะกลับบ้านใช่ไหมนี่ยิง แล้วมาดูการ up skill นะเวลสามเขาก็ up เป็นอย่างละหนึ่งเลยนะ แล้วยิงดิยิงดิเอาอีกทีนึงทิ้งนึงไม่ตายนะโอ้โห มันยังมันยังเหนียวยังเหนียวหนึบอยู่ได้นะ แล้วตอนนี้ตังคุณตั้นมีอยู่สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมยังไม่พอที่จะซื้ออ่าขวดนะ item นั่นไงแล้วพีดีออกมาจากป่าแบบนี้ชิบหายแล้วฮะ นั่นไงแล้ว ทีมข้างหลังเอาแล้วพีเดตามไม่ทันแล้ว นี่ยิงสวนดิ พีเดถ้าทางจะเข้าป่าตามหาทีมเกสรนะ คือเข้าป่าฟาร์มนั่นเอง แต่ว่าคุณตั้นก็ไม่กลัวนะ ยัง มายืนยิง creep สบายใจอ่ะ ยังแบบทำตัวหน้าเด้าอ่ะ มึงอยากได้ก็มาเด้าดิอะไรประมาณเนี้ย แล้วบัตรฮันเตอร์ก็ไม่กลับนะฮะ แล้วให้ผมเดาผมว่าคุณตั้นน่าจะเล่นเอาโหมด normal นะนี่ เขาใบ skill เราก็ยิงนี่ เพราะว่าการใบ skill ของเขาเป็นการเพิ่ม damage ให้เรานะฮะ แล้วคุณตั้นก็ได้ item อย่าง ขวดที่เขาอยากได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่นะคุณตั้นก็ลัด creep นะ จะสังเกตได้ว่า item ที่เขาซื้อมานี่จะบวก stat เป็นส่วนใหญ่ stat ก็คืออ่าพวก เขาเรียกว่าอะไรอะ status พื้นฐานอะนะ นี่แล้วระเบิดเปี้ยงใช้ skill แรกนะ เป็นการเหมือนวางวางกับดักละกับดักสายฟ้านะพอกดปุ๊บแล้วจะระเบิดเป็นอ่า เป็นรัศมีนิดนึงที่เขาตั้งเอาไว้ แล้วคุณตั้นมาวิ่งไปหา rune เลยนะฮะ ฮัลโหลคุณไมค์ใช้ได้เปล่า ฮัลโหล เอาฮะแล้วคุณตั้นได้เฮดมาจังหวะนี้น่าจะฆ่าแล้วแหละ น่าจะเปิดฉากฆ่าแล้วแหละ ดูดมานะฮะ ดูดมาแล้ววางวางกับดักเรียบร้อยไปฮะ เอาคือคุณตั้นเขาบอกว่าไมค์เขาเจ๊งนะต้องขออภัยด้วยนะ เสียงอาจจะไม่ได้ยินนะครับผมแล้วพีเดว่าไงพีเดฟาร์มในป่าสบายใจเลยนะนี่ระวังกับดักแล้ววิ่งยิงวิ่งยิงระวังกับดักนะแล้วทีมเขาเลี้ยวเข้ามานะมากะจะมาช่วยกัน นี่แล้วดูดเข้ามายังไงวางกับดักดูดเข้ามาหากับดักนี่ไงแล้วกระโดดแต่คุณตั้นทำตัวหน้าเด้าไปแบบนี้น่าจะสิ้นชีวิตไปแล้วยังไรแหละแต่ยังได้อยู่นะ แต่ยังได้พีเดไปนะแต่ต้องแลกด้วยชีวิตของตัวเองนะครับผม ตอนนี้คุณตั้นก็ฆ่าไปสองตายหนึ่งนะฮะ โอ้โหแล้วแซนเวดข้างบนโดนกดรัวๆนะนี่มันสองกดหนึ่งนี่มันหนึ่งกดสองเนี่ยว่ะ แล้วบัตรฮันเตอร์ไอตัวนี้มันก็มาฟาร์มตรงกลางสบายเลยหลังจากที่คุณตั้นสิ้นชีวิตไปนะฮะ แล้วคุณตั้นเกิดแล้วฮะ อ๋อเขาบอกว่า หูหูฟังเขาไม่มีไมค์นะครับผมต้องขออภัยด้วยแล้วคุณตั้นดูดมาระวังกับดักใส่เป็นการ combo คอมจอยแล้ว ulti reset พอดี ulti reset พอดียังไงนี่แล้ววาง ulti เอ้ยยังยังวางวางกับดักแล้วยิงยิงยิงแต่ยังไม่ตามต่อนะ เออใจไม่ด้านพอแต่ใจอาจจะด้านพอแต่ว่าใจไม่กล้าพออะไรประมาณนี้นะครับแล้ว regeneration นะฮะยังไง แล้วปล่อยให้คุณตั้นมาเก็บนะคุณตั้นก็ให้ขวดไปกดทีนึงนะครับแล้วก็ เก็บ regen แล้วก็ส่งให้คืนนะ เอาละฮะแล้วคุณตั้นน่าจะเอานะจังหวะนี้น่าจะเด้าแล้วนะฮะแล้วพุ่งมาจังหวะนี้ชวบแล้วดูดดูดวางวางกับดักยิงยิงแต่เข้าแต่เข้าไม่ถึงกับเยอะนะเข้าน้อยน้อยพอสมควรเลยนะ แล้วกด regeneration แล้วพุ่งเข้ามานะนี่ไงยิงยิงยิง แต่ว่าโดน cancel อ้าวแล้วเรียบร้อยไปฮะ ผีผีเก็บไปได้ครับผมจังหวะนี้แล้วคุณตั้นกดขวดเลยทันทีนะเพราะว่า mana ต้องเพิ่ม mana นิดนึงนี่แล้วดูดดูดแล้วเรียบร้อยไปฮะ Predator คุณตั้นไม่ได้ฆ่านะครับผมจังหวะนี้ได้ assist ไปสองตัวเลย นะฮะ มันผมว่า เขาน่าจะเฟี้ยวอยู่นะฮีโร่ตัวนี้ เพราะว่าเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างที่จะมีความพลิ้วในตัวเองเพราะว่า ulti ของเขานะ สามารถแบบ ผมว่าแพ้ไม่ผมว่า พลิ้วไม่แพ้บับเบิลนะจริงๆ อันนี้ในความคิดของผมนะแต่ความคิดของใครผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคนอื่นเขาจะคิดยังไง คุณตั้นก็ยืน auto creep ยิงสบายใจนะ mana มันไม่ค่อยจะพอนะคุณตั้นเขาก็บ่นให้ฟัง แรกๆเกมก็งี้แหละ mana ไม่ค่อยพอหรอก เพราะว่าฮีโร่ตัวนี้แรกๆก็ mana มันไม่ค่อยพอใช้สักเท่าไหร่นะ ยังแบบฆ่าไม่ได้เท่าไหร่แต่ถ้าเกิด ประมาณกลางเกมถึง late game นี่ต้องบอกว่าโหดมากๆนะสำหรับฮีโร่ตัวนี้ แล้วคุณตั้นนะวิ่งกลับไป น่าจะซื้อ power supply หรือเปล่าผมมองไม่ทันนะฮะเมื่อกี้ แล้วบัตรฮันเตอร์มาฟาร์มตัวกลางต่อเลยนะ สบายใจ เรามาดูเอ่อ skill ulti นะ ระยะทาง เสียทุกๆแปดหน่วยนะ mana โอ้โห คือมันต้องใช้ใช้เยอะพอสมควรแหละ แล้วคุณตั้นก็รอรอนะ รอจังหวะที่จะ warp ลงไปตรงกลางนะ ให้ผมเดาเขาน่าจะไปกดกดบัตรไม่ให้บัตรได้อยู่สบายไปมากกว่านี้นะครับผม แล้ว warp ลงมาแล้วนะทำนั่นไง แล้วพุ่งเข้ามาใส่เขาเลยนี่ แล้วดูดดูดวางกับดักใส่ แล้วแยกล่างยิง แยกล่างยิงนะ แยกล่างยิง ยังยังอยู่ยังยังยังคุณตาคุณตั้นยังตามอยู่ ยังบัตรยังไม่รู้ว่าตัวไหนตัวจริง แล้วพุ่งมานะ ปัง แล้วจังหวะนี้ นี่ไง บัตรวาง ulti ใส่แล้วคุณตั้นบอกขออยู่นิ่งๆ แล้วทีมเขามีคนมาซ้อนนะ ทีมเขามีคนมาซ้อนแล้วคุณตั้นเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมพุ่งหนีพุ่งหนีพุ่งหนีอ้าว <laughs> ผมบอกแล้วว่าฮีโร่ตัวนี้มันพลิ้วเป็นไง เกือบไม่รอดไปแล้วนะ แล้วปล่อยผีจังหวะนี้ ปล่อยผีพีเดน่าจะสิ้นชีวิตไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวคุณตั้นก็เอายังเอาร่างปลอมไปป่วนเขาอยู่ร่างปลอมไปวิ่งไล่ยิงเขาไง สายเกรียนนะ ตอนนี้สกอร์ก็หนึ่งต่อเก้านะ สกอร์ทีม ทีมคุณตั้นยังนำอยู่นะฮะ แล้วมาดูฮะเขาจะออกเป็น item อะไร แล้วเขาออกมาเป็นสร้อยสร้อย INT สองอันเลยนะฮะ เพิ่ม mana เนี่ย เออ INT บวกหกเนี่ย แล้วเน้น stat นะเขาเน้น stat ไว้ก่อน แล้วเขาพุ่งเขา warp มาข้างบนเลยผมว่าเขาน่าจะพุ่งไปเก็บนะ แล้วมีการติ๊กเครื่องหมายบอก เฮ้ยเพื่อน อย่างนี้มันต้องเอาแล้วแหละ นะ คุณจะเอาหรือคุณจะเด้า ผมมีสองทางที่ให้คุณเลือกนะ แล้วดูดเข้ามานะแบ็กสมิธว่าไงแบ็กสมิธฮัลโหลแบ็กสมิธแบ็กสมิธ stun นะ stun แล้วพุ่งมาหาวาเดนต่อเลย วาเดนนายจะไปไหนเหรอ แล้วพุ่งยิงพุ่งยิงนะ พุ่งยิงต่อยังพุ่งยิง แล้วพุ่งมาต่อแล้วยิงต่อไหมยิงต่อ รอจังหวะ รอจังหวะนิดนึง แล้วเป็น double tap ของคุณตั้นไปนะฮะ แต่สีเหลืองก็ไปฆ่าได้ถึงสองตัวนะทางบัตรฮันเตอร์นะครับผมแหมแล้วตอนนี้คุณตั้นวิ่งมาดู rune นะ แล้วเก็บเป็น refreshment rune นะ rune ที่สามารถกดได้สองครั้งนั่นเอง แล้วให้นกมาส่งอ่าทางหัวกะโหลกนะ หัวกะโหลกที่แบบเพิ่มเพิ่มอ่าเพิ่มเพิ่ม INT น่ะแล้วมันช่วยให้เกิดไวขึ้นถ้าเกิดเราฆ่าได้นะครับ แล้วมีการขอโหวต pause จากทางทีมคุณตั้นนะฮะ ก็เราก็มาดูเขา pause ก่อนแล้วกันเนาะนะครับผมก็ตอนนี้นาทีที่ แปดกำลังจะเข้านาทีที่ เก้า นะครับ ก็สกอร์ สามต่อ สิบเอ็ด นะฮะ สกอร์ส่วนตัวของคุณตั้นก็คือค่า ห้า ตาย หนึ่ง assist สาม นะฮะ เสียดายเนาะเขาพูดกับเราไม่ได้โอ้ไม่งั้นคงได้ยินเสียงเกรียนๆของเขานะ ว่าจะเป็นยังไง <laughs> นะครับ แล้วเรามาดูสกอร์ทีมเขาบ้างนะว่าทีมเขาฆ่าไปเท่าไหร่เอ่อ Forsaken Archer ฆ่าไปหนึ่งนะ อ่า แล้วบัตรฮันเตอร์ฆ่าไปสองนะครับผม ไอตัวผีนี่คุณคุณอิงเล่นใช่ไหมอะ ผมสงสัยนะหรือเปล่าไม่แน่ใจ อ๋อคุณอิงเล่นเทมเพลต อ๋อคุณอิงเล่นเทมเพลตนะฮะ ทำไมผมรู้เพราะว่าผมเห็น ไอ ดี ไอ ดี สองตัวนี้เป็น ไอ ดี ของเขานะฮะ เป็น ไอ ดี การค้าอะไรประมาณนี้นะครับ ระหว่างที่เขาพอสกันเราก็มา <laughs> มา ซุยกันดีกว่าซุยกันไหลไปเรื่อยนะ โอเคแล้วตอนนี้มีการยกเลิกการพักเกมแล้วนะครับผม ตั้นก็มายึกยึกยักยักยิงรถไปเรื่อยๆทำ damage รถไปเรื่อยๆถึงเวลาจะได้พังได้ง่ายๆนะ นะแล้วแล้วไก่มาส่งของแล้ว นี่เป็น item ที่เพิ่ม mana อย่างรัวๆ ข้างล่างก็เริ่ม gank กันแล้วนะ แล้วก็ไอตัวนี้ตายไปฮะไอ Defiler ไอตัวผีอะ แล้วแซนเวดมาตรงกลางนะไม่ไม่รู้ว่ามาแย่งคุณตั้นฟาร์มนะครับผม ไม่ไปบนนะแซน นี่แล้วคุณตั้นวางกับดักใส่เลยทำไมอ่ะ ที่ของใครให้มันรู้เออให้มันรู้ซะบ้างว่านี่มันถิ่นของใครนะครับผม นี่แล้วมายิงยิงสบายใจครับผม บัตรฮันเตอร์ก็ยังทำอะไรไม่ได้มากกว่านั้นห่างกันถึงสองเวลนะ ขำอะไรเนี่ยขำอะไร โทรศัพท์เข้า อ๋อเมื่อกี้ที่พอสไปโทรศัพท์เข้านะเล่นมือเดียว ไอ้คุณเล่นดีๆดิ นะแล้ววางกับดักไปเคลียร์ creep นะแป๊บเดียว แล้ววิ่งเก็บ rune นะเขาวิ่งเช็ค rune ตลอดวิ่งตัด rune ทุกเลขคู่เลยนะฮะแล้วอะไร rune เอ้าไม่มีนะไม่มีอาจจะมีคนตัดไปแล้วหรือว่ายังไงก็ไม่ทราบเหมือนกัน นะแล้วคุณอิงรี mana ให้คุณตั้นนะคุณตั้นก็บอกดีมากนะการรี mana เป็นสิ่งที่ดีนะ นี่แล้วมารวมกันตรงกลางนะน่าจะดันป้อมแล้วแหละนะครับผม แล้วคุณตั้นออกเป็นอ่า Steam Boots นะฮะเพื่อเพิ่ม mana ให้มากยิ่งขึ้นในการฟาร์มนะเอาแล้วเอาได้ Wind Walk ด้วยโอ้โหจังหวะนี้ต้องมีการคิวแล้วแหละ เออมันต้องคิวกันแล้วแหละ เอาเอาแล้วครับมีการลงมาทางแซนเวดแซนเวดนี่ไง แล้วยังไงพีเดพีเดฮัลโหล แล้วดูดมาวางกับดักเปี้ยงเรียบร้อยฮะคุณตันฆ่าไป ในขณะที่เขากำลังฟาร์มนะ โหแบบฟาร์มอยู่แล้วโดนตุ๋ยอ่ะมันผมว่าสำสำหรับผมมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแย่ แย่ นี่แล้วเป็นการ warp ลงมาโดย Wind Walk อยู่นะเป็นการ warp ลงมาแบบติดสถานะ Wind Walk นะฮะ คนหลายคนอาจงงทำได้ไงวะนะเพราะว่ามันมันมีระยะเวลาอยู่นะฮะนี่แล้วนี่ดิฟหลบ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 แล้วยิงยิงยังได้อยู่ได้อยู่กด power supply ไหมกด power supply ไหมกด power supply ไหมแล้วดิฟหลบดิฟหลบเอาเอาเอาดิฟหลบ <laughs> แต่ตายเพราะว่าทีมเขามาสามนะฮะเพราะว่าแบ็กสมิธแบ็กสมิธมาช่วยนะครับผม ถ้าเกิดเมื่อกี้ Blacksmith ไม่มาก็อาจจะได้ค่าสองเลยนะฮะแต่เสียดายทีมเขาไม่ประมาทไง ทีมเขาก็รอซ้อนกันดีนะ ไอเตี้ย <laughs> คุณก็ไม่เรียกมันได้นะไอเตี้ย เฮ้ยมันได้รีมานานแล้วนะ Blacksmith นะคุณตั้นเรียกไอเตี้ยนะเรียกซะเสียหมดเลยนะ ดูดีๆมันเป็นตัวอะไรวะผมไม่แน่ใจเป็นพวกตัวตลกปะ ลองถามคนทางบ้านดูว่าเกมนี้สมควรออกไอเทมอะไร อ่าคนทางบ้านนะฮะ เกมนี้ควรออกไอเทมอะไรนะคุณตั้นฝากมาถาม แล้วแสดงความคิดเห็นนะในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมสำหรับอ่าคุณผู้ชมทางบ้านนะออกความคิดเห็นได้เลยนะฮะ อ่าแล้วยังไงฮะข้างล่างมีการบวกกันเกิดขึ้นนะแต่ว่า ลูกน้องเยอะกว่าย่อมได้เปรียบเสมอแล้วคุณอิงเรียบร้อยไปคุณตั้นมาแล้วมาแบบพระเอกมาทีหลังไม่รู้จะดังกว่าหรือเปล่า เอาละฮะแล้วจะพุ่งลงมาเลยไหมพุ่งลงมาเลยไหม พุ่งมาแล้วฮะพุ่งมาแล้วพุ่งมาแล้วฮัลโหลบัดเดบัตฮันเตอร์นะบัตฮันเตอร์บอกบัดเดเพื่อนลาก่อน แล้วคุณตั้นยังไงนี่คุณตั้นยังไม่กลับนะอ๋อเพราะว่าแซนมาช่วยนะแซนแซนมาช่วย เออแล้วคุณตั้นยังไงยิงยิงโอ้โหไม่ได้นะแซนเก็บไปสองนะฮะคุณตั้นฆ่าได้แค่ตัวเดียวนะจังหวะปะทะเมื่อกี้นี้นะครับผม แล้วเหมือนจะมีการดันป้อมต่อเนื่องนะ นี่คุณตั้นก็มาดันต่อเนื่องเลยตอนนี้เวลคุณตั้นค่อนข้างที่จะนำนะ ทีมนั้นยังไม่มีใครเวลสิบแต่คุณตั้นล่อไปสิบสองแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะได้เปรียบพอสมควรนะแล้วมาวางกับดักใส่ creep นะมายิงยิง ก็ผมไม่รู้นะคุณตั้นเขาเล่นตัวนี้บ่อยหรือเปล่านี่แล้วมาถูกวาเดียนใบวางหมอยปล่อยหมาแต่ว่ายังไม่วางหมอยแล้วทีมนั้นกระโดดมาใส่อ้าวแล้วติดลากติดลากแต่ยัง warp ไปได้นะติดลากไม่ใช่การ stun นะเป็นแค่การพัฒนาการไม่ให้ warp ไปได้เอ้ไม่ใช่เป็นการพัฒนาการไม่ให้ขยับเออแต่ว่าไม่ได้เป็นการหยุดไม่ได้การเป็นการ cancel คุณออกเป็นนูโตนก็ได้มั้งจะได้พิวๆนูโตนอ่ะนูโตนอ่ะ ป้องกันตัวเองด้วยไงทีมเขามีแต่ skill กดใส่ตัวนะ เฮ้ยเชื่อผมหน่อย <laughs> คุณตันก็ไม่เชื่อผมน่ะ แล้วคนทางบ้านคุณจะรู้ได้ไงเขายังคลิปนี้ยังไม่โดดปล่อยออกไปเลย เอาละฮะแล้วข้างบนมีการบวกกันเกิดขึ้นนะบัตรฮันเตอร์ยังไล่ดีไฟเลอร์อยู่นะฮะ นี่แล้วดูดเลยคุณอิงดูดแล้วมีการ combo คอมจอยกัน นี่แล้วเรียบร้อยฮะโอ้โหข้างบนคุณอิงฆ่าไปได้สองตัวเลยค่อนข้างที่จะเฟี้ยวเงาะเลย ก็ฮีโร่ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นฮีโร่ที่ฟาร์มไวฟาร์มไวมากๆตัวหนึ่งนะเพราะว่ามี skill วางกับดักนะไว้เคลียร์ creep ใน ระยะเวลาอันสั้นนะครับ แล้วคุณตั้นวิ่งมานะหาหา rune แต่ว่าหาไม่เจอเลยเธอไม่มี แล้วพุ่งมาด้วยความเร็วนะยิ่งไกลยิ่งแรงนะนี่ไม่รู้ว่ายิ่งไกลยิ่งแรงหรือเปล่าแล้วมานี่มันดิโฟร์เคนไปไหนนาย แล้วอีกทีเดียวอีกทีเดียวเรียบร้อยฮะ นะ smackdown ด้วย smackdown หัวเขาด้วย smackdown นี่เป็นการหยามอีกรูปแบบหนึ่ง ไอ้คุณออกออกออกหนังสือเด็กเรียนก็ได้มั้ง หนังสือเด็กเรียนน่ะ นะแล้วเขาออกเป็นไอเทมอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเราไม่ เอ้ยแต่เขาขายของทิ้งไว้แล้วนะ เขาอาจจะฟังผมอยู่นิดนึงหรือเปล่านะ <laughs> ก็ขอก็ขออย่างก็ขอให้เป็นอย่างที่เขาฟังผมแล้วกัน นะฮะ เดี๋ยวมาเพิ่มฟาร์ม Ancient Creep นะฮะนี่ทำสดทำเซียนไงคิดว่าตัวเองเลือดเยอะไง สาธุโดน creep ตีตายทีเฮ้ยนะ แล้วยังฟาร์มอยู่ยังขอตัวหนึ่งก็ยังดี creep ตีตาย creep ตีตายทำไม creep ไม่ตีตายวะ นะ
Piece of cake.
เขาจะออกเป็นอะไรนะไปออกเป็นอ้าวแล้วข้างบนบวกกันอย่างต่อเนื่องคุณตั้นไม่มีส่วนร่วม ไอ้คุณไม่มีส่วนร่วมเลยอ่ะเขาบวกกันอ่ะ นะผมพูดหยอกเขาหน่อย ดูเขาจะพิมพ์หยาบๆกลับมา <laughs> เขาก็บอกว่ากูค่าเก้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 านะฮะ ทุยนะผมขอทุยไว้ก่อนนะ แล้วคุณตั้นยังไงอ๋อมาฟาร์ม Ancient Creep ต่อนะสบายใจ ลากเป็นสามชุดหรือเปล่าแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าจะฟาร์มไหวหรือเปล่าผมไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ ฮีโร่ตัวนี้ แล้วลากเป็นสามชุดเลยลากแล้ววิ่งไปนะเหมือนจะไปบวกช่วยเขาหรือเปล่าตรงกลางเพราะว่าน่าจะมีประเด็นประเด็นทางสังคมเกิดขึ้นเร็วๆนี้แล้วในป่าในป่าเมื่อกี้สีม่วงๆเห็นอะไรแวบๆเอาแล้วนะมังกี้เกี่ยวไปแล้วตัวหนึ่งมังกี้เกี่ยวไปแล้วตัวหนึ่งแล้วพุ่งมานะพุ่งมาเก็บ last shot ไปได้นะแถวบ้านเรียก last shot แต่นี้เรียกว่าพุ่งมาเก็บนะฮะนี่แล้วพุ่งมาดักหน้าฮัลโหลว่าไงแบ็กสมิธแล้วยังไงฮะคุณตั้นโดน โดนบัตรฮันเตอร์หวาน ulti ใส่แล้วคุณตั้นก็ทำไมอ่ะโอ้โหยังกับมดกัดนะ ผมบอกแล้วให้ออกนูโตน ไม่เชื่อไม่เชื่อ ไม่จริงไม่จริงหน้าตาตั้นไม่ดีที่สุด นะฮะ <laughs> แล้ว ควย <laughs> โอ้ยคุณนี่สอนเด็กใช้แต่คำหยาบ นี่ไอดอลประเภทไหนเนี่ยสอนพูดคำหยาบนิสัยไม่ดีเลย นะ ดูฮะไอดอลน้องๆพิมพ์แต่คำหยาบเถื่อนไงดิบนะ คิดว่าเถื่อนแล้วเท่อะ เน่ แล้วมาฮะวันง่ายเดี๋ยวเรียบร้อยไป มานามานาแป๊บเดียวใช้จะหมดแล้วคุณตั้นออกมาเป็นไอโล่นี้ ไอคุณอธิบายหน่อยไอโล่นี้มันทำอะไรได้อะ อ๋อเพิ่ม เพิ่มมานาเพิ่มเลือดนะฮะ เพิ่มมานาเพิ่มเลือดแล้วก็ อ๋อเพิ่มอัตราการ เพิ่มพลังชีวิตเพิ่มฟื้นฟูมานาอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห แหน ผมถามคุณตั้นเมื่อกี้คุณตั้นเขาบอกว่าอ่านเอานะมีตาไหม โคตรหยาบอะโคตรหยาบอะ แล้วคุณตั้นมาฟาร์ม Ancient Creep ต่อนะ มาดูกัน เรามาดูคุณตั้นโดน creep ป่าตีตายกันนะครับผมจังหวะนี้ อ้าวไม่ตาย <laughs> ไม่ตาย เรายังไงมามาเหมือนจะนี่เอาต่อเอาต่อวางกับดัก วางกับดักแล้วยิงนะยิง มาดูคุณตั้นถูก creep ป่าตีตายกันครับคุณผู้ชมเว้ย ไอ้บัตรเห็นบัตรเห็นบัตรเห็น บัตรเห็นบัตรเห็น บัตรเห็นบัตรเห็น <laughs> คุณตั้นเขาลืมไปหรือเปล่าว่าทีมเขามีบัตรนะครับ เอาแล้วยังทำตัวหน้าเด้าเฮ้ยคุณกลับเถอะ นะนะแล้ววิ่งแล้ววิ่งมาทำตัวหน้าเด้ายังไม่กลับไง คิดนั่นไงแล้วคิดว่าตัวเองแบบ เลือดเยอะเลือดสามพัน <laughs> เป็นห่วงคุณจังเป็นเมียคุณเหรอ เฮ้ยผมผมกลัวคุณผลงานออกมาไม่ดีไง นะ เฮ้ยรอบนี้คุณต้องค่ายี่สิบอัพเข้าใจปะ ค่าน้อยกว่านี้ mission ไม่ผ่านเข้าใจปะ เนี่ยข้างบนเนี่ย solo queue เลย นะ เดี๋ยวมาดูฮะเหมือนเขาจะ solo queue ตามที่ผมบอกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแล้ว Blacksmith ไปแล้ว Blacksmith ไปแล้ว คุณตั้นพุ่งมาโคตรไกลโคตรไกลโคตรแรงพุ่งมาโคตรไกลโคตรแรงแล้วแซนเวดนึกว่าแซนเวดจะมาลาดนะ โอ้โหพุ่งมาใส่เมื่อกี้ครับต้องบอกว่าลดไปเกือบ เตลิดครึ่งเลยแรงมากๆอ่ะ โอ้โหแล้วตรงกลางก็บวกกันอย่างต่อเนื่องนะ แซนเวดก็เปรี้ยวเหลือเกิน แหมขี่ม้าแล้ววิ่งเร็วแล้วทีมนั้นขอโหวตยอมแพ้เลยอะไรกันเนี่ยโอ้โหมันจะยอมแพ้เร็วเกินไปไหมแล้วยังไงคุณตั้น พุ่งไหมพุ่งไหมพุ่งลานไหมยังไม่พุ่งลานนะ นั่นไงพุ่งเข้ามาในบ้านเขาแล้ววางกับดักนี่แต่ว่าไม่ได้ แซนเวดได้ไปนะครับจังหวะเมื่อกี้นี้แซนเวดนี่บอกคุณคิดว่าคุณกะจังหวะแม่นนะผมแม่นกว่าเว้ยเฮ้ยนะ ทีมนั้นมีการขอโหวต concede แต่ว่า กดปฏิเสธนะ เออนี่ไงเรามาลัดมาลัดคลิปเขานิสัยไม่ดีมากๆนะฮะ แล้วมีแล้วทีมคุณตั้นติ๊กเครื่องหมายให้มาเฮ้ยมาออกันดินี่ไงแล้วมาทำไม Blacksmith Blacksmith คิดว่าเท่อะตัวเล็กคิดว่าเท่อะ ตบเกียนแตกไปฮะจังหวะเมื่อกี้นี้คุณตั้นค่าสิบเอ็ดเองอ่ะโอ้โหถือว่าค่าน้อยอยู่นะผู้ชมใช่ปะเออถือว่าค่าน้อยอยู่นะ นะแล้วได้ไฟล์แบนเป็นที่เรียบร้อยเขาน่าจะออกเป็นหนังสือเด็กเรียนเหมือนเดิมแล้วพุ่งเข้ามาเลยมาหา Warden เลย Warden วัดดี แล้วทีมนั่นไงแล้วดูดสวยงามมากครับคุณอิงจังหวะนี้โอ้โห ต้องบอกว่าช่วยคุณตั้นได้ดีมากๆแล้วคุณตั้นเรียบร้อยมาอีกทีเดียวฆ่าไปสามมาคุณตั้นยังฆ่าไปสามอย่างต่อเนื่องแล้วยังไงยังไงยังต่อไหมยังต่อไหมยังต่อยังตามได้อยู่ยังตามได้อยู่แต่ว่ามานาตัวเองหมดแล้วแต่ยังสดจนเซียนเหมือนเรียนมาอยู่นะฮะเราวิ่งหนีวิ่งหนีแล้วซื้อของในบ้านเขานะซื้อผิดซื้อถูกนะ แล้วยังไงวาร์ปกลับตอนหน้าเขาโชว์ความเท่คิดว่าเท่แล้วถอยตันมันดิเฮ้ย Blacksmith ไม่ยอมตันมันน่ะ โอ้ผมอุตส่าห์เชียร์ให้ตันน่ะให้ตันทำไมไม่ตันน่ะไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เฮ้ยลืมบอกชื่อฮีโร่บอกตอนนี้ทันไหม <laughs> ฮีโร่ทีมเขานะก็มี Emerald Warden นะมี Forsaken Archer มี Blacksmith มี Blood Hunter แล้ว Predator นะส่วนทีมคุณตั้นก็มี Doctor Repulsor นะฮะมี Monkey King มี Defiler Template แล้วก็ Sandweight นะฮะ ก็ตามนั้นครับผม เอาละฮะคุณตั้นจะมา solo queue ตรงกลางหรือเปล่านะแต่ว่าทีมเขาไม่ได้อยู่แค่ตัวเดียวแน่นอนนะเอาแล้วพีเดกระโดดไปแล้วอย่างนี้พุ่งไปดิครึ่งหลอดทีเดียวเกือบตายห่า เอายังไงอ่ะยังไงอ่ะพีเดหรือจะเอาคิดว่าเท่อ่ะคิดว่าเท่อ่ะพีเดนี่แล้วนี่ไงเรียบร้อยฮะฆ่าไปสองตัวครับผมจังหวะนี้สกอร์ค่าสิบหกแล้วฮะ แหม สกอร์ทีมก็สิบเอ็ดต่อสามสิบห้าแล้วมีการของโปรด concede อีกรอบนึงนะโหมันจะจบเร็วเกินไปหรือเปล่า เนี่ยแล้วมารอ last creep เขานิสัยไม่ดีนะแถวบ้านเรียกเกลียนนะฮะ แต่ระดับนี้เขาไม่เรียกว่าเกรียนกันแล้วน่าจะเป็นเกรียนเทพหัวเขียวนะฮะ แล้วทีมเขายังไม่ยอมนะยังคิดว่าปาฏิหาริย์ยังมีจริงนะ ยังรอคอยปาฏิหาริย์ ยังร้องไงนะสัตว์ได้ลืม <laughs> นะต้องขออภัยด้วยลืมเนื้อร้องว่ะเฮ้ย เอาแล้ว regeneration นี่ได้ regeneration แบบนี้ไม่ต้องกลับบ้านกลับช่องกันแล้วทีเดียวนะครับ เอาแล้วแซนเวจโอ้โหมาเอาคลิปที่เขา stack เอาไว้นี่แล้วคุณตั้นบอกขอได้ไหมขอได้ไหม ขอได้ไหมเธอตัวเธอขอได้ไหม แซนเวจแฟนไอแซนเวจมันคงจะคิดเนาะ มึงจะให้กู late เปล่าวะ เออเนาะ มึงคิดว่ากูเป็นตัวอะไรมึงคิดว่ากูใช่ตัว late ไหม แล้วพุ่งไปพุ่งมานะขอให้มานามันหมดนะ <laughs> เรามาช่วยกันภาวนา นี่แล้วชุดเดียววาเดนวาเดนวาเดวาเดนนะแล้วดิฟหลบดิฟหลบ skill นะทำเป็นสดทำเป็นเซียนเหมือนเรียนมานะฮะแล้วปักหวานหน้าบ้านเขานะครับไอ้หนูหนูยิงหนูมันคุณ <laughs> ยิงหนูยิงหนูทีเดียวตายนะฮะ แล้วยังไงมังกี้เข้ามาในบ้านเขาด้วย เออทำตัวเหมือนว่าจะเซียนตามคุณตั้นนะ แต่ว่าจริง เมื่อกี้เหมือนเขาจะพูดไหมแต่ว่าไม่ได้ยินนะแล้วทีมเขารู้สึกว่าจะไม่เล่นแล้วมุดอยู่ในบ้านแล้วบอกเล่นแบบนี้ไปเล่นคนเดียวที่บ้านดีกว่ามั้งนะ ทีมเขาแบบมุดอยู่ในบ้านเลยไม่ออกมาเลยนะฮะ เอาแล้วนี่ไงวาเดนบอกเอ้ยได้ไงมาเพื่อนมันตีหวาดเรานะ นี่แล้วมังกี้ไปสดไปเซียนในบ้านเขาแล้วโดนตันในงั้นแรงมากๆ การที่คุณกดเอาแล้วสวยงามสวยงามมากคุณอิงดูดจังหวะนี้สวยงามมากแต่คุณตั้นก็จะตายห่าแล้วนี่ยังดิบออกมาได้ยังดิบออกมาได้นี่ไงแล้วยังไงเอาว่าไงว่าไงว่าไงพีเดพีเดฮัลโหลพีเดนายพีเดเออพีเดนี่ไงพีเดพีเดพีเดฮัลโหลพีเด <laughs> ฆ่าไปสามฮะคุณตั้นฆ่าไปยี่สิบแล้วฆ่าไปยี่สิบนายสอง assist สิบเอ็ดนะครับผมแล้วทีมนั้น concede อีกรอบ แต่ยังไม่ยอมเหรอเฮ้ย ยังไม่ยอมว่ะแหม ใจมันด้านจริงๆนะใจด้านพอนะต้องใส่เอาครีมทาที่หัวใจนะใจเลยด้าน แล้วมาดูเป็นไอเทมของเขานะเขาออกไอเทมตามนี้เลยนะคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณผู้ชมมีแบบแนวคิดใหม่ๆว่าเฮ้ยพี่มันควรออกแบบนี้เกมเป็นอย่างนี้ควรออกชูเคนเฮดอะไรแบบนี้ก็ นะไอ้สำเร็จแล้ว แต่มันยังน้อยอ่ะคุณสักสามสิบได้ปะ เขาบอกว่าคิดสำเร็จหรือยังนะเขาบอกว่าพ่อง <laughs> พ่อง เออสำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว เอาละคุณตั้นพุ่งมาไหมพุ่งมาไหมพุ่งมาแล้วฮะจังหวะนี้โคตรแรงผมว่าโคตรแรงชุดเดียว เฟดเฟ่ ต้องบอกว่าชุดเดียวหลับฮะ หลับ หลับเถอะหน้าคนดีนะ อ่ะแล้วคุณตั้นเห็นเหยื่อเห็นเหยื่อว่าไงพีเดว่าไงพีเดฮัลโหลทีเดียวชุดเดียวว่าไงพีเดยิงยิงต่อฮะพีเดบอกมึงเห็นกูเป็นตัวมึงเห็นมึงเห็นคุณในสายตาบ้างไหมเอาแล้วยังไม่ตายนะยังไม่ตายนะ โอ้โห พีเดบอก ทำบุญมาเยอะขอโทษทีเพื่อนพี่ทำบุญมาเยอะนะ แล้วคุณอิงมารีมานะให้คุณตั้นนะครับผมทีมนั้นเหมือนจะหมดกำลังใจนะแบบนั่นไงบัตรฮันเตอร์ก็ตัดต้นไม้วิ่งเข้าป่าทำมาหากินอยู่ในป่าแล้วนะฮะ เดี๋ยวฮะคุณอิงคุณอิงนี่ไง มี มีทีโอลงก่อนทีนึงแล้วนี่วาเดนวาเดนต่อยังไงนี่แล้วดิฟดิฟดิฟยิงดิฟยิงดิฟยิง แหมค่าไปยี่สิบสองนะตอนนี้ สกอร์ของทีมก็สิบหกต่อสี่สิบสี่นะโอ้โหพับสนามเล่นแล้วต้องบอกว่าเล่นอยู่ฝั่งเดียวแล้วทีมโน้นแม้จะออกจากบ้านยังอันตรายนะ <laughs> ไม่เล่นละทีมโน้นบอกมึงเล่นแบบนี้กูไม่เล่นนะฮะ เนี่ยคุณตั้นทำตัวหน้าเด้านะทำตัวหน้าเด้าพุ่งเข้าไปแล้ว <laughs> พีเดพีเดกดตัวแข็งเลยพีเดบอกมึงทำอะไรกูเสียวนะกูเสียวนะมึงเข้าใจไหมเนี่ยครับ ยังทำตัวหน้าเด้าอยู่นะคุณตั้น ผมไม่เข้าใจว่าที่มันซัดสามสิบสองนี่คืออะไรซัดชาร์จดิชาร์จเนี่ยมันขึ้นมาสามสิบสองเนี่ยตัวเลขตัวเลขข้างล่างเนี่ยเห็นไหม นี่ผมไม่รู้นะมันคืออะไร ไม่รู้ว่ามัน เพราะว่าผมไม่เคยออกต้องบอกว่าไอเทมนี้ไม่เคยออกเลยเนี่ย เดี๋ยวคุณตั้นทำท่าเหมือนจะโดดมาใส่เขานะ แต่จริงๆไม่มีอะไรหรอกแต่ทีมคุณตั้นดันดันป้อมเลยนะ ดันป้อมกะจะจบแล้วนะครับ วาเดนวาเดนโดนชุดเดียวอาจจะหลับได้แล้วมีการดันบ้านเลยนะแบบจบเหอะเกมนี้ต้องจบแล้วคุณตั้นนะซื้อของออกนูโตนเลยมาเด้มีนูโตนแล้วนะเฟ้ยเฮ้ย นะแล้วยังสดยังเซียนในบ้านเขาหรือเปล่า น่าจะ combo แบบเดิมนี่แล้ว combo แบบเดิมอีกแล้วนี่ไงเอาในบ้านเลยดิเท่ดีเอาในบ้านเลยเท่ดีเท่ดี เรียบร้อยฮะ เรียบร้อย Give up already เลย ยอมแพ้แล้ว เกมนี้นะแต่ยอมแพ้อยู่ในบ้านก็ใช่ว่าจะปลอดภัยนะคุณตั้นได้กล่าวเอาไว้นะครับผม คุณตั้นกับกูกล่าวไว้ปะน่าจะกูกล่าวนะแล้วยังสดยังเซียนแล้วจบไปฮะ จบไปที่สกอร์ สิบแปดต่อสี่สิบแปด นะค่ะแล้วสกอร์ฆ่าคุณตั้นก็ฆ่าไป ยี่สิบสาม ตายสอง แอสซิสต์ สิบห้า นะฮะ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมตั้งแต่แรกจนจบนะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ ไปละ บ๊ายบาย
อ่าเดี๋ยวก่อนนะฮะคุณผู้ชมทุกคนถ้าดูคลิปผมผลจบแล้วเนี่ยกรุณากดไลค์ข้างล่างด้วยนะฮะหรือถ้าชอบมากๆกรุณากดแชร์ตรงนี้เลยนะฮะจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลย จากนั้นนะฮะมันก็ขึ้นกล่องข้อความที่จะให้เราแสดงความคิดเห็นนะฮะก็พิมพ์ด่าๆเจ้าของคลิปไปก็ได้นะฮะ <laughs> จากนั้นเรากดแชร์ไปเลยอย่าไปรอ และที่สำคัญนะฮะอย่าลืมกดตรงนี้ด้วยสมัครรับข้อมูลนะฮะหรือ Subscribe นั่นเอง ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับบ๊ายบาย